ผมอยากเข้าป่าพี่
พี่อ่านพูดจริงอะ
พี่พาผมไปได้ไหมแต่ผมมีรถแค่นี้เดิมป้ายแดงสภาพนี้ ผมอยากไปนะผมอยากไปเขากระโจมอยากไปชิดยอดเขา
พี่ซ้าย2 องศาซ้ายอันนั้นขวา
หลอนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้ไงวะ
ระบบ diff lock
ขึ้นได้ไงวะ
รับ terrain diff lock
ไอ้เหี้ย ของแท้ มันว่ะ
เลียวดิอันนี้เลียวๆเลยเนี่ย
กำลังมันดีพี่ขึ้นมาได้ไงกูยังงงเลยเนี่ย
โอ้ บุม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 เลยอะ
เอาว่ะ
บุมบุม
กูว่าไม่เหลือกูดูท่าแล้ว
ลื่น
เหลือว่ะเฮ้ย
เฮ้ยกำลังเครื่องแรงจริงๆอะ
นอกแต่เครื่องมันเหลือ
เออเนี่ย เครื่อง เอ้า โหพี่สวัสดีครับ ไปไหนฮะ
ผมอยากเข้าป่าพี่
พี่อ่านพูดจริงอะ
พี่พาผมไปได้ไหม
พี่อ่านเพิ่งออกรถมาใหม่
คือจริงๆมีคันนี้อยู่แล้ว แต่ผมมีรถแค่นี้ล้อยางไม่มีช่วงล่างไม่มี เดิมป้ายแดงสภาพนี้ ผมอยากไปนะผมอยากไปเขากระโจมอยากไปชิดยอดเขา
อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้เราอยู่กันที่
ทางขึ้นเขากระโจม
กับรถเดิมๆครับมีหลายๆคนถามกันมาว่า รถเดิมๆเดิมจากศูนย์เดิมสนิทเนี่ยขึ้นเขากระโจมได้ไหม
ยุบลมยังไม่เปลี่ยนเลยยางเดิม HT
ลมยางเดิม
ลมยางเดิมจากศูนย์เลยยังไม่ได้เติมเลย
ยังไม่ได้ไล่ลมยางด้วย
ใช่
นี่ครับเดิมกระทั่งลมยางเนาะสำหรับลำนี้ที่เราจะไปลุยวันนี้กับเจ้าอีซูซุอะไรนะ
ใช่ Isuzu V-Cross 3.0 Max Force ครับ
ถามกันมาเยอะมากรถเดิมลุยได้ไหมก็วันนี้ไปพิสูจน์พร้อมกันเบนซ์น่ะเที่ยวเขากระโจมมาหลายรอบแล้วจากที่พี่ๆตามคลิปเนาะแต่บอกเลยว่าไม่เคยเอารถเดิมขึ้นเลยสักครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ฝนตกแล้วด้วย
ลงเม็ดที่หัวด้วย
<laughs> แปะๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไป test ระบบขับเคลื่อนของ Isuzu ทั้งระบบ Rough Terrain
Diff lock
Diff Lock Terrain Command โอ้ย
Terrain Command
เยอะมากระบบ
ก็คือเต็มระบบสำหรับคันนี้เลย
วันนี้ได้กดแม่งทุกปุ่มแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็ rough terrain มีใน Isuzu D-Max เท่านั้น
นี่ รถพี่เหนือจังเลย
เหนือรถเหนือแต่คนขับห่วย
เฮ้ยไม่ได้อย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยววันนี้ไป test พร้อมกัน
อ่ะ
พร้อมแล้วไปครับ let's go นี่ครับและที่สำคัญเรามากับนี่ครับกู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รูด้าน V-Cross พี่สาย V-Cross
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมถามพี่อย่างนี้ป่ะพี่ว่าขึ้นรอดไหม
รอสบาย
สบาย
ใช่ใช่รถมันเหมาะกับอย่างพี่อั๋นเนี่ยพี่อั๋นเขามือใหม่ใช่ป่ะแต่ระบบช่วยเหลือมันเยอะคันนี้ถ้าจริงๆแล้วเราควรจะเปลี่ยนยางมานิดนึงเนาะ <laughs> แต่ว่า
เห็นไหมพี่อ่านเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนยางมานิดนึง
ต้องเปลี่ยนยางมานิดนึง
ไม่คือตัดสินใจเร็วไปนิดนึงเขาบอกกันแล้วแหละว่าถ้าพี่อั๋นจะเล่นให้ยาง AT ก็บอกไม่เอาไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกอยู่ดีนึกไงไม่รู้ ไปหาพี่เบนซ์ดีกว่าพี่เบนซ์ก็บอกพรุ่งนี้ขึ้นเลยจบเลยแล้วมันจะเปลี่ยนตอนไหน
ไปได้ไปได้ถ้าเราไปตอนนี้นะฝนยังไม่ลงเนี่ยไปได้
แต่ตอนนี้มันลงหมดแล้ว
มันจะลงแล้ว
ลงแล้ว
นี่วัยรุ่นเที่ยวป่าว่าไงรถ
ไปได้
ไปได้เหรอ
คือถ้าพี่มาเองอ่ะอาจจะไม่ได้ถ้าพี่มากับพวกผมอ่ะไม่ได้ก็ต้องได้
ตัวคนเดียวนะ
เอาขิงมาเปล่าขิงมาเปล่า
ไม่ต้องใช้แล้ว
เอ้ยเอาขิงมาฝากคันนี้หน่อยดิ
มองรอบข้างเขา AT กันหมดเลย
ดูแต่แน่ดูคันนี้ก็ได้อันนี้
AT
ดูดิ
เรามันซื้อรถหมดแล้วอ่ะพี่ตังค์หมดแล้ว
แล้วเขาก็บูลลี่กันว่าขึ้นไม่ได้
จะร้องไห้ป่ะ
อย่าทำให้ดู
จะร้องไห้
โอ้ เดี๋ยวนี้พี่อั๋นจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าประสิทธิภาพของเจ้า D-Max นะ
3.0 Max Force
นี่
นี่
ไปไง เราคาดเดาว่าตอนนี้อุณหภูมิข้างล่างประมาณ30กว่าองศานะข้างบนนะพี่อั๋นบอกเลยว่าอาจจะต่ำประมาณ20องศา
จริงดิ
จริงพี่เดี๋ยวรอดูเนี่ยมันเหมือนแบบเราหลุดไปอีกโลกเลยครับ
ทางดีมีเซเว่นนะพี่นะ
ทางดีไม่เซเว่น
เอา
ไหนๆพี่อั๋นลองกดดิอัตราเร่งดีไหม เฮ้ย นี่ขึ้นเขาเนี่ย
เหรออันนี้กำลังดีว่ะพี่
มือแรงจริงนะเนี่ย
แต่เครื่องเหลือๆเลยอะ
แล้วพี่อั๋นขับมาเนี่ยอัตราการกินน้ำมันเยอะไหม
จริงๆมันประหยัดมากเลยก็ประมาณ10 15 ถึง 18พี่ที่มันขึ้นนะ นี่2นะครับ
นี่ยังขับ2อยู่นะครับ
อันนี้มีจอเห็นไหม
ด้วยนี่
แสดงผล
จอแบบ display นี่ระบบพวงมาลัย นี่พี่อั๋น
โฟป่ะ
ขึ้นไม่ได้แล้วครับขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
ครับ ปัดแล้วครับ
จะใส่กับซีครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ขับสี่ต้องรถหยุดนิ่งนะปุ๊บ
ครับปุ๊บแล้วก็
รับทะเลก่อนไหมเอาไม่ได้
ไม่ได้นี่ครับบิด
ต้อง BCHCL
CH ก่อนก็ได้ครับมันยังไม่ชันมากครับ
เหรอ
ลองดูครับพี่อั๋น
เฮ้ย เจ๋งวะ
ไปดีกว่าเดิมไหม นี่การเปลี่ยนเกียร์แบบ Terrain Command เปลี่ยนง่ายมากแค่มือหมุนปุ่มปุ๊บไปไง
เจ๋วเลย
หมุนปุ่มปุ๊บโลกเปลี่ยนเลย
พี่คนละเรื่องเลย
หมุน
รถแบบขึ้น
คือแบบเรื่อยๆชิวๆเลยอะตอนนี้เรายังใส่4
ใช่
High อยู่เพราะว่าทางมันยังเป็นแค่ชันกับพังยังไม่ได้แบบลุยโหดๆเราก็ใส่เป็น4 High ก่อนครับ
3.0 นี่เขาวิ่ง6นะพี่รถแดกอ่ะ
รอ
ก็เครื่อง 4JJ นี่แหละนี่รหัสเดีย้วกัน
โอ ย
วิ่งหกก็นี่แหละ
ไอ้ที่รถวิ่งหกก็คือพื้นฐานเครื่องตัวนี้
ใช่ครับ
โอ
4JJ นี่แหละ
้เรามากับกูรูรถ drag ของเมืองไทย Drag Diesel Thailand เราได้ความรู้เพิ่มครับผม
ถึงบอกว่ารถอะผมมั่นใจแต่ผมอะไม่มั่นใจเรื่องคนขับ
<laughs> ผมย้ายไปนั่งดีแม็กคันหลังได้ไหมคันสีขาวอะไรเงี้ย
ไม่น่าทันแล้วพี่
ไปแล้วเริ่มลุยแล้ว
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เริ่มลุยแล้วแต่ตรงนี้มันยังเป็นแค่ทางลาดยางพังๆแค่ชันมันก็ยังใส่ four high ได้
อ่า อ๋อ
เดี๋ยววันนี้พี่จะได้ใช้ four low
เหรอ
ใช้ diff lock ใช้ rough terrain
ยูเทิร์นอยู่ตรงไหนพี่
ไอ้โหมดยูเทิร์นไม่มีรถ
มีปะ
ไม่มีโหมดยูเทิร์นพี่มันจะเข้าโหมดยูเทิร์นอย่างเดียวเลยข้างหน้ามีจุดยูเทิร์นเดี๋ยวผมจะไปถามพี่ครั้งว่าพี่จะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม
เขาใส่ขับสี่แล้วรู้สึกมันขับยากไป
มันมีกำลังเลยเหมือนคนแบบมีกำลัง อีกเท่าตัวมหาศาลอ่ะ
ผมว่าความรู้สึกแรกก่อนพี่อันได้ลองใส่ขับสี่เนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่ากังวลเนอะ
กังวลท้ายออกอะไรเงี้ย
แล้วพอมาลอง
พอใส่ขับสี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกาะได้มากขึ้นมีกำลังแบบพึบเลยอ่ะ
ระบบขับสี่ของ Isuzu ค่อนข้าง smooth เลยแบบไปแบบเนียนๆนี่ครับพี่อันเห็นป้ายไหม
จุดกลับใจทำไมวะพี่
ก็คือเขาถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
บ้าแล้วผมโฟสนุกขนาดนี้ไม่มีถอยแล้ว
ไม่มีถอย
ไม่มีถอยแล้ว
เอาผมให้พี่อ่านป้ายอีกรอบหนึ่ง
จุดกลับใจ
กลับไหม
ไม่ครับ
ไม่กลับไปกันต่อ
ติดลมบนแล้ว
โอเคลุยครับผมคอมไปนะครับชิดซ้ายไปครับชิดซ้ายไป ใช่ครับ
บอกครับ
ไปเลยไปเลยตรงเนี่ยจับพวงมาลัยตรงๆมาเลยครับ
อ๋อ
ไปเลยครับ
เรือลองมันลึกจัด
ไม่มีปัญหาพี่รถเรา Isuzu Max Force ลงร่องไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าต่อให้รถเป็นรอยก็เป็นรถพี่อันครับไม่ใช่รถผม ไม่มีปัญหาเด็ดขาดครับผมครับดูเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
อุ้ยมันว่ะ แล้วมันว่ะ
เริ่มสนุกกันนะ ไปเลยไปเลยไปเลยเลยลุนเลยลุนยาวเลยยาวเลยหักขวาไปหักขวาขึ้นไปหักขวาไปหักขวาไป
ขึ้นได้ไงวะ ขึ้นได้ไงวะ ขึ้นมาได้ไงกูยังงงเลยเนี่ย
กดไปต่อเลยกดต่อกดต่อกดต่อ
เดี๋ยว
เราถึงอีกหนึ่งจุดเช็คอินครับศาลเจ้าพ่อเขาคอดเนาะ
เอ้าคิดว่าถึงยอดเขากระโจมแล้ว
ยัง
อย่า
นี่ยังไม่ครึ่งทางเลย
เหรอตายแล้ว
โอเคครับผมนี่เรากำลังเดินทางผ่านช่องเขาคอดครับซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างแคบนะพี่อ่านใจเย็นนะครับผม
อันนี้ 4H พี่เดี๋ยว
อ๋อโอเคใส่ four low
4 low กดปุ๊บแล้วก็หมุน
ปึ๊บ
4 low เตือนอะไรวะ
ไปเดี๋ยวมันเข้าต้องขยับรถก่อน
เต็มเลย diff lock วะ
เดี๋ยวค่อยไปยิงรีบล็อกหน้าแต่ตรงนี้แคบๆพี่อัน
อ๋อ
ใจเย็นนะพี่อัน
อ๋อ
เนี่ยครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังสำหรับใครที่มาเขากระโจมเนาะเพราะเส้นทางค่อนข้างแคบ
ละ ลายไหนพี่เบนซ์ซ้าย
ซ้ายง่ายไปเราไปลายขวาเลยครับ
ซ้ายง่ายไป
ใช่ซ้ายง่ายไปเราไปลายขวาเลยขวาขวาขวา
เอาปีนหินเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
อ๋อปีนหินก้อนใหญ่เลยเหรอ
ไปเลยไปเลย ไปเลย มันฟรีใช่ไหมพี่เดี๋ยววันเดี๋ยวยิง diff lock ยิง
มันปั่นแล้วอ่ะมันปั่นแล้วอ่ะ
diff lock ยิงนี่เรากด diff lock diff lock
มันปั่น diff lock
ลองเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
CSC อ๋อน่าจะมาแล้วล่ะ อุ้ยกำลังอุ้ย
อุ้ยเป็นไงมอเตอร์ไซค์ diff lock แล้วมันก็แบบเดี๋ยวพี่ตะกุยก้อนใหญ่นี่เลยก้อนใหญ่เลยก้อนใหญ่นี่เลยก้อนใหญ่เนี่ยเห็นไหมในกล้องเห็นไหมครับนี่
เรื่อง เนี่ยอะไรเนี่ยนะตรง
ลายนี้เลยเนี่ยแหละเอาลายเอาเลยตรงเลยตรงเลยเรายิง
เลยอะ
diff lock แล้ว แล้วหักขวาไป นี่มองฟ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย หักขวาไปหักขวาไปหักขวาไป
เฮ้ยขึ้นได้ไงวะ
นี่ไง
เฮ้ย
ระบบ diff lock
ขึ้นได้ไงวะ
นี่เราใช้ diff lock นะเนี่ย
เจ๋ววะ
ก้อนเบลเลอร์เลยยินซึ่งปกติเขาไม่มาลายนี้กัน
หรอ
ใช่
ต้นลายง่ายอยู่ตรงนู้น
ใช่
เออแต่ให้ผมมางี้เอออ่ะโอเครู้เรื่อง
ใช่ ทำตามที่ทายบอกเลยกด diff lock มา
เออง่ายเลยนะมันเดินขึ้นมาแบบ
ง่ายเลย
อู้ไม่แล้วเลนซ้ายอ่ะมันง่ายใช่ไหม
จริงๆเลนซ้ายง่ายใช่ใช่ใช่
แล้วให้ผมขวาเพื่อ
ก็ทดสอบรถไง
แต่มันก็ขึ้นมาได้อ่ะ
ก็เห็นไหมว่าพี่อั๋นเนี่ยออฟโรดเนี่ยไม่เคยขับใช่ป่ะ
ครับไม่เคยเลย
แต่เนี้ยเป็นไงใส่ four low เกียร์หนึ่ง diff lock
หน้าชดเลยอ่ะพี่มองฟ้าเลยอ่ะ
เดินขึ้นมาง่ายๆเลยป่ะง่ายง่ายง่ายจริงๆเพราะ
ใช่พี่ ง่ายมากง่ายมาก
option ของรถอ่ะแล้วทำให้แบบขับรถสนุกอ่ะเป็นไงถูกใจอ่ะติดใจเลยนะ
สนุกพี่สนุกสนุกสนุกจริง
เออ
รู้สึกว่าอุปกรณ์พวกนี้แม่งมีทำไมตอนเราไปเปิดตัวพอมาใช้แบบ
นี่ได้ใช้จริง
โอ้ มันใช้จริงมันเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆพลังมหาศาลเลยพี่คันเร่งแบบแตะนิดเดียวแบบข้ามหินก้อนเมฆเมื่อกี้
ใช่ไหม
โอ้โหพี่
ทน
เดินขึ้น
เบนซ์ลายไหนผมจะเอาซ้ายขวาขวาผมว่าเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าอีซูซุทนจริงทนจริงไหม
ทนจริงทนดิพี่สูงขนาดนั้นไม่ทนไม่รู้ว่าไงแล้วโอ้ยตาย
ไม่ได้ใส่กับสี่มาง่ายไปเราใส่กับสองเลยอ้าว หยัน
ไม่ได้
เฮ้ย กดไปเลย ใส่ได้ไหมเนี่ยเหม็นไหมแล้วอะ
กดรับทะเลยัง
ยัง
ยังอ่ะทีนี้เราเนี่ย
อ่ะ
เมื่อกี้จะปั่นโชว์
มาเดี๋ยวกดรับทะเลนะกดรับทะเลกันนะ เดี๋ยวกดรับทะเล ไปเลยไปแล้ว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 ไปทางซ้ายนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางซ้ายทางซ้ายแล้วขวาซ้ายซ้ายไปเลย
เฮ้ยแต่ก็ขึ้นนะ แต่ก็รู้สึกชัดเจนเลยว่าแบบ
พอกดรับทะเลแล้วมันต่างอะต่างไหมตากล้อง
ต่างจับ
จับ200ใช่ไหมพี่
ใช่พอกดรับเลยปุ๊บมันจะมีการแบบจับให้มันแบบพากันขึ้นมาได้
เดี๋ยวซ้ายนะครับซ้ายนะ
เหยียบหินก้อนนี้
เหยียบหินก้อนนี้ครับเหยียบแล้ว เหยียบ2 มิลซ้ายเหยียบ2 มิลขวาเหยียบ1 มิล
สับอะไรพี่เนี่ย
เลี้ยวซ้าย2 องศาพี่ซ้าย2 องศาซ้ายอันนั้นขวา
หลอนหมดแล้วเนี่ย
แป๊บไม่ได้แล้ว
เอายัง
เดี๋ยวอธิบายก่อนหักไปก่อน อันเนี้ยพี่ใส่ four high ใช่ป่ะพี่กดเนี่ยฟรีซ้ายขวาพี่ลองกดดิ
กดรับเลยนะ
จับพวงมาลัยจับพวงมาลัย
กับ
อย่าเพิ่งใส่อะไรนะอ่ะกดดิ
กดให้มันฟรีอ่ะให้มันฟรี burn ยางอ่ะ burn ยาง burn ยาง
อ่ะ
burn burn burn
อ๋ออันเนี้ย ซ้ายฟรีหลังฟรีเนี่ยคือระบบรับทะเลที่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะจับไอ้หลังซ้ายหน้าขวา
ครับ
ทำให้ ทะแยงเนี่ยมีกำลัง
อันนี้ก่อนกดรับทะเลนะครับอันนี้ไม่ได้กดรับทะเลนะครับ ไปได้ไหม อันนี้ไปไม่ได้นะครับ
ไม่ได้อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวกดปุ่มนะพี่อันกดครับ
ต้องเข้ามาเอ็นปุ๊บ
กด
รับเทเลนปุ๊บ
เข้ายัง
เข้าแล้ว
นี่มันขึ้นนี่นะพร้อมยังลูกพี่
เอาลอง
ไปเกียร์ดีเหมือนเดิม เร่งมาเลย
สวนเลย
เฮ้ยมันไป
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ย
ทีนี้ลายไหนเดี๋ยว
ซ้าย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 พอกดรับทะเลแล้วมันไปได้อะ
ลายไหน พอขึ้นมากูงงลายเลยทีนี้
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยเมื่อกี้ปั่นเลยนะ
พอขึ้นมาปุ๊บไปได้เลย
รับทะเลมันเจ๋งว่ะ
เจ๋งไหม
เจ๋วเจ๋วเจ๋วไม่เจ๋วจริง
พอกดรับทะเลแล้วมันมาได้เลย
เจ๋วเลยอ่ะมันลึกกว่าพี่ลองไหนวะ
ปล่อยแน่ไปแค่จับของอะไรตรงๆมาเลยพี่ตรงๆมาเลย
เหรอ เล็งสวนเลยนะ
เรื่องสวนเลย
มันก็มาได้ว่ะ
ถึงฐานแล้ว
กูมาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
<laughs> นี่ยังไม่จบลุยน้ำต่อเดี๋ยวพี่ต้องขับลุยน้ำเองนะ
เหรอ
ใช่ครับอันนี้เราถึงฐานดาวเรืองนะเป็นจุดอันนี้คือจุดเช็คอินที่จะบอกแล้วว่า ต่อไปนี้จะเริ่มต้นเส้นทางการลุย
เมื่อกี้ไม่ลุยเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ลุย
จะบ้าเราดูรถที่ไม่ได้ลุย
<laughs>
อันนี้น้ำลึกไหมพี่
นี่แม็กลุยได้มันกี่เซนนะ
80 เซนพี่สเปค
โอ้สบาย
อันนี้เท่าไหร่
ไอ้นี่1.50 เมตร
เอากลางเลยนะ
ไอ้นี่80 เซนรอเล่น
เหรอ
ใช่เนี่ยเราได้ลุยได้ลองเลยว่ามันลุยได้ไหมเนี่ยครับตรงกลางเลยพี่ไปเลยครับ ครับ ดีว่าน้ำจะเข้าไปครับ นี่ครับลุยแล้วครับลุยแล้วครับลึกระดับหนึ่งเลยนะ บุ๋ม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 เลย
เข้าป่ะ
บุ๋มบุ๋มเลยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
พูดไม่เข้าเว้ย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า เรื่อย
โฟเดี๋ยวอยู่อะไรอะอยู่โฟ
four high อยู่ครับผมโอเคครับช็อตนี้เดี๋ยวเราจะไประเบิดโคลนกันระเบิดน้ำกันครับพี่อันไปเลยส่งไปเลย
โอเค เหรอ
ไปไปไปเลยไปเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ไปเลยไปเลย
ได้ปะวะ อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่อันว่าเนินหน้า เดี๋ยวเป็นขออนุญาตขับให้เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างชันเลยครับสำหรับเนิน800นะเวลานี้เนาะเป็นร่องค่อนข้างลึกเลยขอขับรถพี่อันนิดนึง
อันนี้มัน advance เกินไป
เพราะว่ามันเป็นร่องค่อนข้างลึกครับเดี๋ยวขอ
ครับลายต้องแม่นก็เลย
ตรงนี้เข้ามาประมาณ 60% แล้วเหลืออีกที่
60 แล้ว
10% แต่อันนี้จะเริ่มเข้าสู่ตรงเส้นทางยากแล้วก็คือมีเนิน800เนินพันอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อัน
ตรงนี้คือจะยากจริงนะ
ใช่ครับหน้าเนินชันแล้ว
ข้างหน้าชุดใหญ่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราใส่เป็น four low นะ
โอ้
four low
โหโล
four low แล้วก็ใส่ diff lock ด้วย
อ๋อต้องอ๋อเต็มระบบล็อกนี้
เต็มระบบเต็มระบบ
เต็ม
นี่ครับระบบส่งกำลัง
ในอ๋อ
four low นี่ four low แล้วก็ใส่ diff lock ด้วย
ครบเต็มระบบครบวงจร
ระบบครับโอเคพร้อมยังครับ
ไปครับ ชื่นใจครับ
ไปครับโอ้โหลื่นอ่ะดูทางนี่
โอ้ย
เพื่อนฝากถือด้วย <laughs> มันลื่น ค่อนข้างลื่นเลยครับผม
โอ้ยโอ้ย
ลื่นจริงเนี่ย
โอ้ย กลัวไม่เหลือกูดูท่าแล้ว
ลื่น
เหลือว่ะเฮ้ย
เฮ้ยกำลังเครื่องแรงจริงๆอ่ะ
เนาะแต่เครื่องมันเหลือ
เนี่ย เครื่อง
อุ้ยแต่เครื่องมันเหลือชัดเลย
ใช่
เฮ้ยมาได้ไงวะเฮ้ยแต่กำลังแม่งดีจัดเลย
ใช่เนิน800ครับพี่อัน
มี800
ใช่ครับ เนิน800นะครับเนิน800เนิน800
ไม่ได้เว้ยเฮ้ยหลุดว่ะ เหลือเกิน เฮ้ยเหลือเกิน อะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว อะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถอยเทคไว้
หมดแล้วเต็มแม็ก
เมื่อกี้เราไม่ได้ยิง diff lock นะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ยิง diff lock ครับ
เดี๋ยวเรายิง diff lock กันนะครับ
ไม่ดิฟ
diff lock ทำงานแล้ว กดรับ terrain ครับ
รับทะเลนด้วย
อันนี้เราจะยิง diff lock แล้วก็กดรับ terrain นี่ครับ
รับทราบครับรับทะเลนด้วยครับ
อันนี้รับ terrain diff lock เพราะว่าโคตรชันแล้วล่องโคตรลึกครับผม
ไอ้เหี้ย ของแท้ หลุดว่ะ ไอ้เหี้ย หลุดว่ะ
ขึ้นมาแบบชิวๆเลยครับพอยิง diff lock กับ rough terrain ระบบมันดีจริงอะเนี่ย
ไม่ได้วะ
อันนี้ว้าวเลยเพราะเมื่อกี้เรากดเนี่ยครับ มี rough terrain แล้วก็ diff lock อันนี้แบบรีวิวแบบการใช้งานจริงๆแบบทีแรกเราขึ้นมาไม่ได้เห็นไหม
ไม่ได้ติดยังไงก็ไม่ได้
ใช่ครับ
พออีกทีรู้เรื่องเลย
ยิงปุ๊บมาเลย
ผ่านเลย
ใช่ครับพอยิงปุ๊บขึ้นเลยอ่ะมีประโยชน์สำหรับสายลุยจริงๆครับสำหรับ
เหนียว
diff lock กับ rough terrain เนาะ
ก็เนี่ยแหละถ้าแบบเป็นมือใหม่เรามือใหม่ออฟโรดเนาะถ้าเกิดว่าระบบรถมันช่วยเยอะอะมันก็ทำให้เราแบบขับได้ง่ายๆอะผ่านอุปสรรคได้ใช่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 
smooth ขึ้นน่ะ ของจริงพี่ นี่ไปกันต่อครับรถเพื่อนแต่ละคัน
AT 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 ครับผม HT ครับ
นี่แต่เรามี rough terrain
รับทะเลน
กับ diff lock
เฮ้ยว่าจะซื้อกันหมดอะเชื่อดิ
ใช่ระบบแจ๋วจริงอะ ไปกันต่อครับพี่อันใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เหลือ 20% ครับ
20%
แต่ดูเดินหน้าชันเหมือนเดิมแต่วิวอะ
โอ้โห สวยงามจ้า
สวยงามใจครับข้างหน้าก็ยังคงเป็นเนินชันเนาะ นี่เรากดทั้ง
เต็มไม่ เหลือแล้ว
diff lock หน่อย diff lock diff lock
diff lock
diff lock rough terrain กดให้ครบเลยครับ ไปกันต่อครับ
โอ้โห ลองอะไรวะเนี่ย ศูนย์นะหยุดเขาไม่ได้จริงๆอุ้ยเขา 3.0 เดิมออกห้างเอาเขาไม่อยู่อ่ะ
ได้หยุดไม่ได้จริงๆห ยุดไม่ได้
หลุมเมื่อกี้คือไม่น่ารอดอ่ะ
ใช่ครับหยุดไม่ได้ไปต่อ
เมื่อกี้หนัก
ใช่ครับ
เมื่อกี้หนัก
เดี๋ยวเราไปเจอวิวสวยๆเดี๋ยวไปเจอวิวสวยๆแล้วนี่เดี๋ยวออกไปว้าวเลยว้าวเลย
รับทราบครับรับทราบ ตรงไหนอะ เวียนอีก
ดูวิวเป็นไงครับพี่อัน
มีหลักล้าน
เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันเช็คอินก่อนเช็คอิน
ครับ จอดเรียงแต่เป็นเรียงๆอะนะ
ใช่ครับ
มุกมาถึงตรงนี้แล้วเอาเราไม่อยู่แล้วจบแล้วเนี่ย finish แน่นอนเอา
ยัง นี่ครับเราขึ้นมาถึง จุดชมวิวแล้ว
ใช่
ก็ไม่คิดว่ารถเดิมๆจะมาได้ขนาดนี้นะพี่สาย
เออตอนแรกมันดูเตี้ยใช่ป่ะเราเพราะว่ามันเป็น
ใช่
standard เฮ้ยมันขึ้นได้เหรอวะตรงเนี้ยแต่ว่าพอขึ้นมาเออมันไม่ชนด้วยนะมันไม่โดนด้วยนะช่วงยังอะไร
ใช่ มันมาแบบนิ่มๆเลยนะค่อนข้างว้าวในระบบของมันอะ
ดูช่วย
ระบบเรียกว่าอะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
rough terrain กับ diff lock
คืออีซูซุให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบ
ก็มันจะมีเนินหนึ่งที่เบนซ์ขึ้นมาตอนแรกขึ้นติดใช่ป่ะขึ้นไม่ได้เออแต่พอเรากด
ขึ้นไม่ได้ใช่
rough terrain แล้วก็ใส่ diff lock คืออันนี้ใส่ full option
ใช่
ที่รถมีทั้งหมดที่รถมี
ใช่
กดไปปุ๊บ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 มันเดินขึ้นแบบ
เขาบอก rough terrain มีเฉพาะในอีซูซุด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่เราเจอกันครั้งแรกตอน MU-X แต่ MU-X มันไม่มี diff lock แต่พอเป็น V-Cross อ่ะมันมีทั้ง diff lock แล้วก็ rough terrain
คือมันให้มาครบมาก
ใช่ครบมากครบมาก
เอาตรงๆนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เว้นมากับรถเดิมๆนะครับรู้สึกว้าวแล้วก็รู้สึกว้าวกับคนขับของเราด้วยนะครับผม นี่ไม่ธรรมดาแอคจัดเลย
สำหรับมือใหม่เรามาใช้รถคันนี้มันรู้สึกเป็นไง
รู้สึกมั่นใจมากจากข้างล่างอ่ะบอกตรงๆซึมเลยอ่ะเพิ่มขึ้นมา
เมื่อวานโพสต์ถามว่าขึ้นได้ไม่ได้ คอมเมนต์ 70% บอกมาไม่รอดอ่ะพี่สาย
เออ ไปตอนนี้เราเหลือเนินสุดท้ายนะ
ไปเจอ ไฮไลท์
อ่า
เนินที่เขานอนมาในโซเชียลที่เขานอนมา
เฮ้ยเราไม่มีนอน
<laughs> ไม่น้อย
นอนไหม
เรามีรับทะเล
นี่ลุยครับ นี่เห็นไหมมันเป็นร่องบิดๆแต่เรา
ลองมัน
ใส่ diff lock ไปเลยพี่อัน
ดิบล็อก
เนี่ยครับแป้งเนี่ยใช้ diff lock ไปนิ่มๆเลยครับรถเดิมๆ
ลองอะไรวะนี่
ดูดิลองขุดลึกอะ
ลองหมีมอบแน่เลยว่ะ มอบไหม
ไม่มอบไม่จอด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 
ไม่มอบ เอาเขาไม่อยู่ว่ะ
ไม่จอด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  จอดแน่จอดไม่อยู่
เจ้ารถ กำลังเหลือมาก
ใช่เนี่ยไปเบาๆแล้วผม
คันเร่งแค่ปลายเท้าแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
จริงแต่คันเร่งไม่ได้เยอะเลยจริงๆคันเร่งเนี่ย
นี่ครับ ใครที่บอกว่าเราจะขึ้นมาไม่ถึงเนาะ
โอ้โหถึงแล้วครับ
นี่จะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
ไม่ได้วินเลยสักดอก
ไม่ได้วินเลยนะครับ
ทีแรกเราคุยกันอาจจะต้องมีวินบ้างนะเอาจริงๆอะ
จริงๆจริงๆพี่ไม่ได้เอารถวินมาสแปร์บอกตรงๆเลยจากใจเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถึงแล้วครับยอดเขากระโจมครับกับเจ้า Isuzu 3.0 Max Force
เดิมเดิมเดิม
เดิม
โรงงาน
เดิมสนิทเดิมกระทั่งลมยาง
ใช่ครับ ขอถามหน่อยพี่เบนซ์วินหน้าตาเป็นไงพอดีอยากแบบวินเขาดึง
อยากเกี่ยววิน
วินมันเป็นยังไงพี่
ให้ดูหน้ารถเนี่ย
ขิงด้วยไม่ได้ใช้วิน
เออ
ไม่ได้ใช้วินเลยนะฮะเรามีรถพี่เบนซ์
อืม
spare วินมา
ใช่ครับมีรถพี่ทรายด้วย
ใช่ใช่ใช่
พี่ตาก็มีวิน
ใช่
เตรียมไอ้นั่นมาด้วยนะกระดานแบบ
กระดานรองกันลื่น
เออเออเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นยางเดิมไง
เออ สรุปได้ใช้ไหม
ไม่ใช้เลยเอามาทำไมพี่หนักรถนี่ไม่ต้องเอามาหรอกเอาเขามาอยู่นะฮะกับระบบที่เทคโนโลยีที่ทางอีซูซุให้มาแล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวของอีซูซุ
เลย ใช่ อืม
ตอนนี้เราได้ใช้ก็ทุกคนว้าวหมดบอกตรงๆเพราะว่าอย่างพี่ทรายเนี่ยก็เป็นตัวเก่าก็ยังไม่มี
ใช่
rough terrain
อืมก็คันพอดีว่าคันนี้ผมตัดระบบหมดเลย แล้วเราเป็นยาง AT นะหน้ากว้างกว่าด้วยแต่ว่าขึ้นเมื่อกี้ดิ้นนานมากขึ้นไม่ได้
ลงตอกดัง
แต่คันเนี้ย
เทคเดียว
เทคเดียวยางเดิมๆใช่ป่ะแค่ใช้ระบบของรถช่วยอ่ะ
ใช่
ขึ้นง่ายกว่าคันเนี้ย
พี่สายก็ว้าวแต่พี่สายก็พี่สายคอยแบบวอขึ้นมาแจ้งว่าลองปิดลองเปิดจริงๆนะมันผมอ่ะผมก็
ยางเดิมๆเนาะยางเดิมๆใช่ใช่
4L ก็จบแล้ว
คือเราอยากให้ลองหลายๆระบบ
ครับ
ก็ต้องลองตั้งแต่แบบไม่ใส่อะไรเลยไม่มี
อ่า
option ช่วยอะไรเลยอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นยังไงอยากให้รู้ว่าเฮ้ยแล้วพอเรากดปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าแบบกด
ครับ อืม
เออมันช่วยเหลือใช่ใช่ครับ
ปุ๊บโลกเปลี่ยน ใช่ใช่
กดปุ๊บโลกเปลี่ยนเลย
ถูกต้องถูกต้องใช้คำนี้ได้เลย
แต่ถ้าไม่มี
ใช่ครับ
rough terrain ขึ้นไม่ได้จริงๆนะอันนี้คุยตรงๆนะติดหลายจุดเลยพอกด
ใช่ครับ
rough terrain ทุกอย่างมัน
พละกำลังเนาะ
มันถ่ายกำลังอ่ะแล้วมันจังหวะโยนอะไรสักอย่างมันบลึบขึ้นมาแบบงงๆเลยต้องยอมรับ
ใช่ครับ เป็นข้อพิสูจน์ว่าอีซูซุเดิมๆสามารถลุยได้ออกจากศูนย์แล้วมาลุยได้เลย
ใช่ คุ้มค่าจริงๆนะ
ได้นะได้ได้
แต่ถ้าเกิดถามความรู้สึกเบนซ์แนะนำก็คือเปลี่ยนยางสัก
อย่างน้อย
เป็นยาง
เปลี่ยน
นิดนึงนิดนึง
AT หน่อยจบเลย
ใช่ครับ
อ่า
segment ตัวนี้ก็คือ4ประตู4 wheel ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดด้วย
อ๋อตัวนี้ถือเพื่อ
บอก ถูกที่สุด
เทียบ option ถูกสุดแล้ว
ใช่4ประตู4 wheel ถูกที่สุดแล้วครับ
ขับสี่เกียร์ออโต้เนี่ยได้ทุกรุ่น
คือเขาไม่กัก option
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ให้ option มาแบบเต็มๆเลย
ช่วยได้จริงอะคือที่ผมมาเนี่ยผมอยากให้พี่อั๋นที่ซึ่งเป็นมือใหม่เนาะ
ครับ
เออ
โอ้
ในการ
ใหม่จริง
จริง
ขับออฟโรด
พี่อันคือใหม่แบบ
เออ
ไม่จริง
ใหม่แบบใหม่100%ใหม่ไม่เคยลุยเลย
ใช่ใช่
สิ่งเดียวที่เรามีแก้ในระหว่างทางคือให้พี่เบนซ์ขับบางจุดอันนี้คุยตรงๆ
แต่ตอนนี้เป็นมือเก่าแล้ว
เรียกว่าจบหลักสูตร
ขอบคุณครับ
ใช่จบหลักสูตรแล้วก็ฝากติดตามนะครับว่าทริปหน้าเราจะไปลุยไหนกันครับอีซูซุ
นะจบหลักสูตร
ดีจริงโดนใจทุกเจน